จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มีสิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียง
ไทยไปนะ อาจารย์ตัวไทยไปนะ อรุตาทำภาษาไทย
อ๋อ
គេកើតអាស្ដីគេហៅ <laughs> ពងចាប់ថៃ
เรียวเรียว ยูทูบเบอร์ โอ้โหร้อน
ค่านิยมหลักสิบสองประการพูดพร้อมกันนะครับ
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจสี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเป็นวิชาห้ารักษาวัฒนธรรม ไม่ขาดศีลธรรม เด็กเรียนรู้
อืม นะครับ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝั่งนี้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 อันนั้น <laughs> โอ้ดิต้องให้ ต้อง ต้อง ต้องหาพระป่าสร้างโดมแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ดีครับ ใช่ไหมนักเรียน หาพระป่าสร้างโดมแล้วไง กันร้อนนะกันแดดกันฝนเนาะ บอก บอก บอกพ่อบอกแม่ด้วยเด้อ เกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จ โอ้นี่บอกที่ว่ากัด ดีเด้อโอ้ขอบคุณครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมอบรมธรรมะนะคะ แต่วันนี้มีข้อสังเกตเลย
ครับเกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จบอกโยพ่อเออบอกพ่อบอกแม่เด้อ ขอพระป่านะครับ ขอขอพระป่านะครับขอพระป่าสร้างโดมหน่อยครับ พอดีผมร้อนมากเลยครับ
จะถึงเวลาขึ้นเรียนแล้ว จะมีแต่ละห้องอ่ะจากสังเกตนะคะ
ครับผม
สองคนเริ่มแรกจะขยับมาเป็นสามคนมสอง
โอ้อนาคตนี่สร้างโดม
ที่จะมาเร็วทำความสะอาด
โอ้ค่อนข้างใหญ่ๆ
แต่มหนึ่งวันนี้ทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายจะเยอะอันนี้ถ้าสังเกตจากระดับชั้นมัธยมนะ วันนี้สายกันเลยค่ะแล้วนักเรียนคิดดูว่าแต่ละห้องถ้านักเรียนมาแค่สองคนสามคนอย่างเงี้ยแต่บริเวณที่นักเรียนรับผิดชอบกว้างไหมคะกว้างไหม กว้างไหมคะ มัธยมกว้างไหมคะ
อยู่บนไหนแล้วครับ
ถ้าหนูไม่มาอย่างเงี้ย
ครับ อยู่บนไหนแล้วครับ
ใครจะช่วยล่ะเพื่อนก็เหนื่อยสิ อย่าเอาเปรียบย้ำอยู่เสมอว่าอยู่ด้วยกันอย่าเอาเปรียบซึ่งกันและกัน คนที่มาแต่เช้าทำความสะอาด รับผิดชอบตลอดก็ขอชื่นชม แต่คนที่ยังสายก็ขอให้ปรับปรุง สายบ้างแต่ไม่ใช่ว่านักเรียนจะสายตลอดนักเรียนเห็นใจเพื่อนร่วมห้องด้วยนะคะป สี่
ค่ะ
สวัสดีครับนะ
ทางโน้นด้วยค่ะคุณครูด้วยสวัสดีค่ะคุณครูด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เปอร์มีใครบ้างนี่
มีใครบ้างเอ่ยบ๊ายบายผู้ปกครองอยู่ในนั้นแหละลูก
มีใครบ้างเนาะนี่
ทักทายผู้ปกครอง ชื่อน้องอะไรบ้างเอ่ย
ชื่อน้องอะไรบ้างก็ไม่รู้เลย
น้องอะไรบ้างนะ
ใคร
น้องอะไรเอ่ย
ใครบ้างเนาะนี่ จำไม่ได้หรอกเนี่ย
ไหนเติร์กเติร์กยกมือหน่อย เติร์กยกมือหน่อยใครชื่อ
ภาพภาพเออเก่งมากเก่ง
ไหนมังกรค่ะ
สิ่งสิ่งที่ลุงทำไว้ หนูรอโต เป็นหนุ่มเป็นสาวหนูจะรู้เลยว่าสิ่งที่ลุงทำไว้เนี่ยมัน <laughs> เก็บไว้ได้ตลอดเลยนะครับ คอยไปดูในในข้างบนนะครับ กลางอากาศ <laughs> เก็บไว้ได้นานครับเก็บไว้จนนู่นแล้ว เก็บไว้จนหนูโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วรอดูตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเด้อบัดนี้ <laughs> ครับ เนี่ยยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเออเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยแล้ว <laughs> ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มหวานตอนนี้จะหวานนู่นตลอดไปเลย <laughs> ยิ้มทั้งวันเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าคนอารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดีเกิน โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ยี่สิบบาทนะครับ
ไม่ตรงยี่สิบบาท เป็นไรนะ หน้าตาหน้าตาเหมือนร้องไห้มาเลย
ร้องไห้ไง
บอ ซึ้งซึ้งในวันแม่บอ
มันด่าว่าไม่อาบน้ำ
โอ้โห โอ้โหกระทบกระเทือนในหัวใจเลยโอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกลับไปค่อยอาบ ร้องไปเถอะตอนนี้ร้องไปเถอะเดี๋ยวโตเป็นหนุ่มอย่าร้องนะอายเขา เชลซี อยู่ปไหนแล้วครับเนี่ยปหนึ่งอ๋อขึ้นปหนึ่งแล้วเนาะ
ทั้งหมดแถวตรง
เออ
ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้ง
เออ
ได้สองครับ ทั้งหมดเตะไหลจัดแถว
เออ
ทั้งหมดแถวตรง เออ ทั้งหมดพนมมือขึ้น
อืม
จะได้จะได้จะได้ทั้งหมดแถวตรง ยกมือซ้าย
ยกมือซ้ายในซ้าย <laughs> ในซ้ายในซ้ายในขวาซ้ายอยู่ไหนซ้าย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 ทางนี้ซ้ายทางนี้ซ้ายซ้ายซ้ายทางนี้ซ้ายทางนี้ครับซ้ายทางนี้
ทั้งหมดแถวตรง
โอ้ย
มีห้าคนนะครับ
ลงซ้ายลงขวาแล้ว
พ่อเนี่ยบอกบอกนายกบอกพ่อแล้วนะครับ
<laughs> ซ้ายอยู่ไหนครับซ้ายนี่นี่ซ้าย นี่ซ้ายซ้าย ทางนี้ขวาขวา
ยกมือขวา
ขวาขวาเอาขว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 าทางไหน ขวา ขวาทางนี้ขวาขวาขวาไหนขวา ไหนขวาขวาอยู่ไหนขวา
ทั้งหมดแถวตรง
นี่ขวา โอ้ยไม่รู้ซ้ายรู้ขวาแล้วนะ
อ่าทั้งหมดพนมมือ อ่า ว่าตาม
พนมมือ ว่าตามพระอาจารย์
เอาเรียกว่าเอากำลังลงชื่ออยู่ลงชื่ออยู่
โอ้ตัดผมไปสวัสดีครับ <laughs> ปไหนแล้วครับเนี่ยปห้าแล้วโอ้โหแป๊บเลยปห้าแล้ว เร็วมาก เมฆปไหนแล้วเมฆปห้าแล้วอ๋อ
ช่วงเย็นก็จะมาปิดให้ นะครับนี่เปิดกับปิดส่วนอบรมในฝากพระอาจารย์ท่านเดี๋ยวกำลังมาอ้าวพนมมือขึ้นครับว่าตามฝากเรื่องนี้ใคร อยากเก่ง อยากมีชื่อ อยากประสบผลสำเร็จก็ต้องฝึกตั้งแต่เด็กไม่มีวิธีลัดนะครับเนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหมือนยงแม่ยงเนี่ย นะครับโอ้หายากนะตำบลเราอำเภอเราเนี่ย นี่ครับอ้าวประมือสวยๆครับว่าตามชั้นไหนว่าตามได้เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปหาขนมหาน้ำประดับมาให้ครับมาเลี้ยงช่วงบ่ายอ้าวยืดตัวตรงๆใคร เล่นใครคุยเดี๋ยวจะเอามาขายให้ครับ
อืม
จากอันละสิบบาทเดี๋ยวจะขายให้ยี่สิบนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะจดชื่อไว้ไว้ครูพ่อครูจดชื่อไว้ด้วยนะเด็กคนใดดื้อหยอกกันไม่ตั้งใจเรียน
อืม อืม
เนี่ยในขณะเล่นในขณะอบรมเนี่ยเล่นในขณะเรียนนี่แสดงว่า
อืม
อะไรครับไม่รู้จักเวลาเวลาอ้าวพนมมือขึ้นครับยืนตรงๆเห็นไหมครับเด็กอนุบาลนั่งนิ่งเลยครับเห็นไหมนี่ไม่คุยเลยเห็นไหมครับโอ้นี่นี่คนนี้เด็กอนุบาลนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตั้งใจนะครับเนี่ย นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีบรรพบุรุษร่วมเดียวกันกับสัตว์ประเภทใดครับ ลิงครับเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าเป็นพันลิงเป็นบุรุษของเรานะครับแต่เป็นวิวัฒนาการ มาดูพวกเราครับเด็กนักเรียนคนไหนก็ตาม วิวัฒนาการเป็นมนุษย์เป็นคนยังไม่สมบูรณ์ เวลานั่งก็ไม่นิ่งเวลาเรียนทำอะไรก็จุกจิกจุกจิกจุกจิกขยุกขย
เออเออ
ฝึกฝน อดทนพอ ฝึกไม่งอ กิเลสตน ตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี
ดัง
ตั้งแต่บัดนี้ ขอจงตั้งใจ
ดังดัง
ตั้งตัวตั้งตน
ดังดัง ดังดัง
ตั้งต้นตั้งมั่น
เออ ตั้งมั่น
ฝึกฝนใฝ่ฝัน
ฝึกฝนใฝ่ฝัน
ฝ่าฟันฝันใฝ่
ฝ่าฟันฝันใฝ่
อบรมบ่มเพาะ
บุบรมบ่มเพาะ
เจาะจิตเจาะใจ
เจาะจิตเจาะใจ
ส่งเสริมสอดไส้
สอดเสริมสอดไส้
สวมใส่คุณธรรม
สวมใส่คุณธรรม
อันลิงข้าง กลางป่า จะมาฝึก
มาฝึก
สารพัด ฝึกได้ ดังใจหมาย
ใจไหม
เราเป็นนักเรียน ฝึกฝนทุกวัน
ฝึกฝนวัน
จนแทบตาย
จนแทบตาย
ถ้าเอาดี
นี่
ไม่ได้ ก็อายลิง ลิงเขามาฝึกเป็นอะไรครับทำอะไรครับ ฝึกเอาลิงมาฝึกทำอะไรครับ เคยดูไหมครับเอาลิงมาฝึกทำอะไรครับ อย่าบอกนะเอามาฝึกไล่กัดแก มาฝึกทำอะไรครับ ช้างเอามาฝึกทำอะไรครับเราสุรินทร์เมืองช้าง เอามาฝึกทำอะไรครับช้าง
อะไรนะ
เอาช้างมาฝึกทำอะไรครับ
ฝึกช้างมาเอามารบ
โอ
โอ้สุดยอด
้ ควายเอามาฝึกทำอะไรครับ
ควายควาย
เอาควายมาฝึกทำอะไรครับ ฮะ ไม่รู้เลยเนี่ย
เคยขี่
ม้าเอามาฝึกทำอะไรครับ ช้างม้าวัวควาย
ช้างว่ามาควายฝึกทำอะไร
ม้ามาฝึกทำอะไรครับ ฮะ เอามาฝึกปิ้ง วิ่งวิ่งโอ้ฝึกวิ่งเอามาปิ้งอ้าวครับอ้าวนี่เห็นไหมครับส่วนคนเราเอามาฝึกทำอะไรครับพระพุทธเจ้า บอกว่าทันโตเศโธมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วประเสริฐที่สุดอ้าวเสร็จแล้วมือวางที่ตักครับหลับตาเบาๆที่สามนาทีครับพอออกมาถึงนะครับแต่ยังไม่ถึงเข้าโรงเรียนครับยืนตัวตรงครับนะ
เอฟ ซีเอฟซี เอฟซี
หลับตาเบาๆหายใจเข้าลึกๆนะครับเนี่ย เขาบอกว่ายิ่งเรา สงบนิ่งเท่าไหร่นะครับนี่อากาศที่ร้อนก็จะเย็นนี่ตั้งใจ อ้าวสรุปหายใจเข้าลึกๆคนไหนนั่งตัวไม่ตรงเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปหาแล้วนะครับ
ขอบคุณครับไม่ตอบคือไม่พักนะครับไม่เป็นไรครับเอาข้างหน้าก็ได้เมื่อมีคนถามต้องมีคนตอบนะครับปออะไรครับ ปสอง นี่ตอบเป็นคนแรกเลยครับเดี๋ยวให้พักก่อนนะครับเดี๋ยวให้พักก่อนเป็นคนแรก ต่อไปนี้ขอเวลาครับ จำหน้าคนที่อยู่ข้างหน้าเราข้างหลังเราข้างซ้ายและข้างขวาจำให้แม่นจำหน้าจำชื่อจำนามสกุล ปฏิบัติครับด้านขวาชื่ออะไรคนที่อยู่ด้านหน้าชื่ออะไรด้านหลังชื่ออะไร
ឈ្មោះ ឈ្មោះនេះ ឈ្មោះនេះ
สิบเก้า
អ
แปดเจ็ด
ឺ ឈ្មោះ
หกห้าสี่สามสอง
ឈ្មោះឈ្មោះ ឈ្មោះ អូខេឈ្មោះ ឈ្មោះអឺ
หนึ่งปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง กอดอกตัวตรงจับคนจับคนนั่งหลังค่อมๆมาด้านหน้าครับ
เออ
อ้าวดูครับเมื่อสักครู่ให้เราเช็คแล้วนะครับว่าคนข้างหน้าคนคนข้างหน้าเราเป็นใคร คนข้างๆเรา
คนข้างหน้า
ชื่ออะไรอ้าวจากการพักให้เรากลับมานั่งที่เดิมทราบ ทราบ ทราบ ถ้ามีเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าเราหาย
คนข้างหน้า
คนที่อยู่ด้านหลัง ต้องรับผิดชอบจำได้แล้วว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง เอาทำไมแกชี้ไปคนละทางพระจะหันไปทางไหนครับ เอามือเอาอย่างนี้ครับเอามือลง เมื่อสักครู่มาถึงเดินหาห้องน้ำเข้าไม่เจอครับไม่รู้ทำยังไง หาห้องน้ำไม่เจอใครบอกพระได้บ้างครับว่าพระต้องเข้าห้องน้ำที่ไหนครับ ที่ไหนครับ ที่เมนโอ้โหไปไกลมากเลยครับไปที่เมน ทำไมครับพระเข้าห้องน้ำโรงเรียนไม่ได้นะครับต้องไปเมนเหรอครับ แบบนี้น้อยใจครับที่ไหนครับ อ๋อตรงนี้ พระอาจารย์นึกว่าครัวครับเห็นมีอ่างล้างจานครับอ๋อที่แท้เป็นห้องน้ำพอแล้วครับรู้แล้วครับเห็นแล้วครับเอาเอามือลง เดี๋ยวจะให้พักก่อนพี่ประธานฮะ พี่ประธาน มีทั้งหมดสามคน หลังจากที่ปล่อยพักเสร็จแล้วเรียกกลับเข้ามา พากลับพระทุกครั้งนะครับ หลัง เข้าและหลังออก
ไหน ถ้าหากว่าไม่มีใครถูกเมลอนนี้ก็จะยกไป กิจกรรมต่อไปนะครับ ถ้ามีคนถูกก็มอบเลย ตกลงตามนี้นะอ้าวมือวางที่ขาครับพระอาจารย์จะดูด้วยนะอ้าวแล้วก็ดูด้วยหนึ่ง สอง สามกราบพระเชิญครับอันนี้ฝึกมารยาทนะหนึ่งสองสามดังๆว่าไปด้วยลูก ดูครับ ดูดูครับ พระอาจารย์ครับผู้ชายมีคนกราบพระถูกไหมครับวินิจฉัยครับ
เกือบถูกนะครับ
ถูกหรือไม่ถูกครับไม่ต้องเกือบครับขอชัดๆครับเด็กจะได้รู้ ไม่ถูกผิดตรงไหนครับบอกด้วยครับ
ต้องเอาข้อศอกวางต่อจากเข่านะครับมือห่างกัน
เฉพาะผู้ชายใช่ไหมครับ
ห่างกันหนึ่งผลส้มครับ
หนึ่งผลส้มพระอาจารย์ลองทำให้ดูได้ไหมครับนิมนต์ครับครับครับ ครับนิมนต์ครับผู้หญิงถูกผู้หญิงถูกไหมครับผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับอ้าวทั้งหมดเตรียมตัวครับเดี๋ยวถ้าพระอาจารย์กราบถูกก็จะเอาเมลอนถวายพระอาจารย์เลยครับ เดี๋ยวแอบแวะไปฉันที่วัดด้วยกันครับ เตรียมตัวครับหนึ่งสองสาม
อัญชลี
ขอเสียงด้วยครับอัญชลี ดูดูดูครับ
โอ้สวยเห็นไหมเห็นไหมครับ
โอ้ อยู่ตั้งนานไม่สอนไม่ฝึกครับ
อัญชลี
ดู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 
สวยสวยครับสวยสวย โอ้โหสุดยอดเลยสาธุ
โอ้โหปรบมือให้พระ